สวัสดีค่ะ วันนี้อิงอรุณแคคตัสนะคะ พามาพบกับ ยิมโนนะคะ อันนี้ดอทฟูฟูค่ะ ดอทขาวๆฟูๆเลยนะคะ สวยๆนี่ นี่นะคะเขียวเข้าบัง บังสวยๆกำลังให้หน่อค่ะ นี่เลยนะคะ ต้นใหญ่ๆสวยๆ นี่นะคะ ต้นนี้ก็ ด่างสันด่าง ร่อง สวยมากใหญ่ด้วย ก็ไปที่ลูกซีเปีย ลูกซีเปียเอ นี่นะ สวยมากๆ ด่างสันด่างร่อง นี่เลยนะคะ นี่นะ มีหลากหลายนะคะ สีสัน แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ถัดมานะคะ นี่เลยค่ะ ไฮไลท์ของเรา ด่างสันด่างร่อง ทรงสวยๆ นี่ค่ะ มาครบแล้ว สวยมากๆ นี่เลยนะคะ ถัดมาก็จะเป็น นี่เลยค่ะ สวยๆ นี่นะคะ กำลังให้ดอกแบบดกมาก นี่นะคะ ถัดมานี่ก็สวยมากเลยนะคะ ด่างสันด่างร่องสวยมากๆเลย สวยมากๆเลยนะคะ อันนี้ แล้วถัดมาเป็นเดดิมฟอร์มกอนะคะ นี่ นี่นะคะ เรามีจำหน่ายนะคะ อันนี้ไม้ชำหน่อนะคะ อันนี้ไม้ชำหน่อ นี่นะคะ กอใหญ่ๆ กอใหญ่มาก แล้วก็ หน่อ ใหญ่ๆนี่ประมาณสามถึงสี่เซนแล้วนะคะ นี่นะคะ เล็กๆก็มีรวมแล้วประมาณยี่สิบกว่าหน่อเนี่ยนะคะ เยอะมาก นี่นะคะ สนใจทักมาได้นะคะ ใครที่ท่านใดที่สนใจทักมาในเพจ ใน เฟซบุ๊กเฟื่องฟ้าดวงอาจพิมพ์เป็นภาษาไทยนะคะ เฟซบุ๊กเฟื่องฟ้าดวงอาจ นะคะ เป็นภาษาไทยนะคะ ทักมาได้นะคะ เข้าไปดูในเพจ สวนทองแสนอิงอรุณแคคตัสก็ได้นะคะ แต่ ถ้าจะให้ชัวร์นะคะ มาดูมาชมใน เฟซบุ๊กเฟื่องฟ้าดวงอาจจะมีลงให้อัปเดตให้ดูบ่อยๆนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ของเราฟ้าสดใสพร่างนภานะคะ นะคะ เยอะๆ หลายแบบมีเยอะๆให้เลือกเลย อันนี้ก็ ลูกทีเล็กทีรักนะคะ ทีเล็กทีรักนะคะ อ่า อันนี้ก็จะมี multicolor สีแดง นี่นะคะ ลูก ทีเล็กทีรักเนี่ยนะคะเป็นกอน่ารักมากๆนี่นะคะ ความสวยจะขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะ ด่างสันด่างร่อง ร่องเขียวร่อง เหลืองร่อง แดงร่องม่วง มีหมดนะคะ ขึ้นอยู่กับว่า สวนจะบรีดทรงไหนได้นะคะ นี่ก็ด่างสันด่างร่องเหมือนกัน แอล บี นะคะ แอล บี Hybrid เนี่ยกำลังให้ดอก น้ำเดียว เมื่อก่อนดังมากแต่เดี๋ยวนี้ก็ มีกันทั่วไปนะคะ อันนี้ก็ด่างสันด่างร่องอันนี้สวยมากตัวนี้นะคะ บอกเลย นี่สวยมากๆด่างสันด่างร่องลายสวยๆทรงสวยๆนะคะ นี่มีให้เลือกมากมายนะคะ ทักมาได้นะคะต้องการ สนใจ ต้นไหนรูปไหนนะคะ ทักถามกันมาได้นี่ก็ด่างสันด่างร่อง นี่นะมี ภูแทรก บางคนก็จะไม่ชอบบางคนก็จะชอบนะคะ นี่อันนี้ก็ แม่แม่เป็นไม้เมล็ดอันนี้นะคะสวยๆอันนี้ชำออกมาแล้วนะคะ ไม้ชำหนออันนี้ นี่นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็ แอล บี Hybrid ด่างสันด่างร่อง สวยๆอันนี้ก็ ลูกสีเปียนะคะนี่ลูกสีเปีย นี่นะคะด่างสัน ด่างร่องร่องสวยมาก นี่ต้นจริงสวยมากๆเลยนะคะแต่ว่าโทรศัพท์ ของแอดมินก็ จะประมาณนี้ เห็นน้องประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นไม้เมล็ดที่สวนนะคะนี่ อันนี้จะเป็น แปลกๆนิดนึงทรงแปลกๆน้องเป็น ยิมโนนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆน่ารักน่ารักแปลกๆดังๆอันนี้ก็แบบ อันนี้ก็ด่าง สันด่างร่อง ด่างสัน แล้วก็ เขียวอ้อลายเข้าบ้างไม่ใช่เขียวเข้าบ้างอันนี้คมมากสันคมมากเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นมีดก็บาดได้เลย <laughs> อันนี้นะคะอันนั้นก็จะเป็น ไม้เมล็ดส่วนใหญ่จะเป็นไม้เมล็ดนะคะไม้ชำ อ่าไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่ นี่นะคะมีฟุคุริว แต่ว่าก็จะมีตำหนินิดนึงเพราะว่า น้องโดนแดดแรงไปนิดนึงช่วง ช่วง ช่วงที่แดดแรงๆนะอันนี้ก็จะเป็น ลูกของทับทิมสยามนะคะไม้เมล็ดเหมือนกันลูกลูกของแต่เป็นลูกของทับทิมสยาม สวยๆค่ะ <coughs> นะคะ นี่เลย อันนี้ยิ่งสวยไปใหญ่เลยนะคะนี่ ด่างสันด่างร่องติดฝักแล้ว ติดฝักแล้วนะคะนี่นะ ใบแต่ละต้นเลยนะคะนี่ค่ะ นี่ก็ด่างสันด่างร่อง ว้าวอันนี้ แอล บี Hybrid อันนี้เป็นคริส นี่นะคะเป็นคริส อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ ลายอินเวิร์ต นะคะ นี่ไม้ ชำโน เนี่ยด่าง ด่างสันน้อยๆล่องสวยมาก สีเหลืองๆ นี่นะ ใครชอบสีเหลืองๆนี่เลยค่ะแบบนี้เลยไม้ชำโน อันนี้ไม้เมล็ด <coughs> สวยๆนี่นะคะอันนี้ก็ไม้เมล็ดสวยๆนี่ค่ะ ถ่ายรูปไม่ค่อยขึ้นค่ะแต่น้องสวยบอกเลย นี่นะ นี่ตัวจริงสวยมาก นี่ก็สวย ดูนะคะดูนะคะ นี่ก็ด่างสันสวยมาก อันนี้ก็ลูกสีเปียเหมือนกันนะ นี่ สวยๆค่ะ นี่นะคะไล่มา ดูอันนี้สวย สวยมากๆอันนี้ยิ่งสวยค่ะนี่นี่สวยมากเป็นไฮไลท์ นี่นะคะ นี่เลยค่ะดูค่ะ เขียวเข้าบ้างสวยมากอันนี้ออกสีส้มๆนี่นะแต่กล้อง ก็จะเพี้ยนๆนิดนึงเพราะว่ากล้องดีจัด ชัดจริง อ่ะอันนี้ก็จะมี อ่า อะไรนะ ยิมยิม ยิมมอนนะคะ อ่าดูความสวยของ ยิมโนก่อนนะคะนี่ไล่ นี่ค่ะไล่มาเลย นี่นะคะ นี่นะคะ สวยไม่ซ้ำแบบนี่นะคะ คริสก็มีคริสด่างนิดๆหน่อยๆนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่ด่างสันด่างร่องสวยมากๆ นี่นะคะ เยอะๆค่ะ อ่ะแบบคริสเขียว คริสแบบไม่ละเอียดก็มี นี่นะไหม มีแบบหลากหลายนะคะ แล้วแต่เราชอบนะคะ นี่ อันนี้ก็สวยด่างสัน ด่างร่องสวยๆ นี่ค่ะ ถัดมาค่ะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ นี่อันนี้จะเป็นฟอร์มกอแล้วก็มี หน่อแล้วนะคะ นี่ สวยมากๆ สำหรับแอดมินก็จะชอบประมาณ คือชอบ ชอบความละเอียดของกลีบของ บั้งของภูแต่ละภูนะคะ เนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็สวย เนี่ยนะคะ นี่นะคะ ก็มี มีหลายหลาย มีคล้ายๆกันบางทีก็ อ่า เกิดจากแม่เดียวกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เอามา นี่จะเป็นออกโช ออกโชด่าง นี่นะ นี่กอใหญ่ๆก็มีนะคะ เรามีจำหน่ายนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจนะคะ ท่านใดสนใจทักถามได้เลยนะคะ เพราะว่า อ่า แอดมินก็จะ ไปตอบใน อ่า ในเพจของ อ่า ใน เฟซบุ๊ก ของแอดมินนะคะ ก็จะเป็น นี่นะคะ แบบคลิป นี่นะคะ แบบคลิป นี่นะคะ คริส นี่ให้ดู อ่า มีน้องแมวเฝ้า เนี่ย แบบไม่คริสก็มีแบบเขียวๆก็มีค่ะ แต่เป็นไม้เขียวกอนะคะ นี่ แอล บี นะคะ นี่ค่ะ ติดฝักแล้ว ฝักสามฝัก กำลังดอกอีกนะคะ ตามหน่อ นะคะ เพราะฉะนั้นแบบเล็กๆเราก็มีค่ะ นี่นะคะ ไม้เมล็ด เยอะแยะมากมายแบบชอบแบบไหน นี่นะคะ แบบ เขียวเอกลักษณ์เราก็มีนี่นะคะ ไม่แพงนะคะ อย่างที่คิดนี่นะคะ นี่ ไม้เมล็ดทั้งนั้นเลยนะคะอันนี้เล็กๆเราชำมานะคะ แบบคลิป นะคะ นี่นะคะ นี่ตัวหนอนน้อย หนอนน้อยหนอนน้อยอันนี้ก่อนนะคะ มีเยอะอยู่ มีเยอะอยู่พอประมาณของในตามความสามารถของเรานะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ หนอนน้อย นี่นะคะคริสน้อยๆไม้เมล็ด แบบ กอกอก็มีค่ะกอกอเนี่ยแต่กอ เล็กๆน่ารักน่ารักตะมุตะมิ นี่นะคะ ลูกที่เล็ก ที่รัก อ่านะคะ ใหญ่ๆขึ้นมาหน่อยก็มีค่ะนี่ นี่นะคะ ไม้ชำก็มีไม้เมล็ดก็มี นี่นะคะ ไม้เขียวกอก็มีเนี่ยเยอะแยะเลยนะคะไม่มี แบบแฝดแฝดสองแฝดสามแฝดสี่ นี่ค่ะแฝดห้าก็มี นี่นะคะ นี่นะคะ มีหมดเลยค่ะ แต่ว่าสวยหรือไม่สวยนั้น แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนละท่านนะคะ นี่ก็ไม้ชำนี่ก็สวยๆค่ะไม่แพงนะคะ ไม่แพงอย่างที่คิดนะคะเนี่ย คือทักถามมาได้ค่ะแล้วแอดมินก็จะพยายาม ตอบให้เร็วที่สุดนะคะเท่าที่จะทำได้นะคะนี่ค่ะอันนี้คือพวกแม่แม่ แม่แม่ คืออันนี้ขายนะคะอันนี้ขาย นะคะ เพราะฉะนั้นทักถามมาที่เพจ สวนทองแสนอิงอรุณแคคตัสก็ได้หรือ อ ที่จะให้ชัวร์ๆเลยก็คือทักมาที่ Facebook เฟื่องฟ้าดวงอาจภาษาไทยนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ แอดแล้วทักมาได้เลยนะคะ เนี่ย มีเอ่อหลากหลาย อันนี้คือแม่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 ของน้องนะคะ นะคะ ก็เยอะอยู่ประมาณหนึ่งเพื่อเราจะได้มี ลูกที่หลากหลาย นะคะ นี่นะคะ จบ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ